เอามีดไว้ยังไงเนี่ย อันตรายแห้งแน่นี่
อุ้ยนอนลงอะไรวะบาทาหลัง แกล้งกันละ
นอนลงนอนลงเร็ว
อืม
ขึ้นได้แล้วเนี่ย นอนลงนอนนอนลงเร็ว ไหนนี่
บัวบาน แต่ไปกินอะไรเก้าอี้บัวบาน บัวบาน
เกือบกินนะเนี่ย
กินอะไร
น่ะ
อ๋อ
นอนเลย นอนลงเร็ว นอนลง มายกขาให้กัน
เยอะ
ดีนะอันนี้ค่อยๆยกนะถ้าแบบฟึดเลยเนี่ยกระเด็น
โอ้ยเพื่อนกี่เลย
แสดงว่าเขาก็รู้เหมือนกันเหรอเนาะ
รู้เขาหยอก
นะถ้าเขายกแรงๆนี่คือเขาเตะแต่อันนี้เขายกเล่น
ครับ เขาโยกหยอกล้อครับ
ๆหยอกล้อฮะ
ครับ เขาไม่ได้ทำร้ายหรอกครับเขาหยอกล้อถ้าทำร้ายเขาไม่ได้อย่างนั้นก็ทิ้งแรงๆเลยเลย
อืม อืม ทีแรงๆเลย
แล้วก็ทำ
อ่า
เอ้ยลูก ไป
สองคน
เขาหูเด้หวานหู
เออ
สันขาสีน้ำ
ให้ยัง
นี่ไงยกขาขึ้นเลยอะ
อ๋อ
ขับรถแล้วโอ้ยเฮ้ยประมาณ9 วันก็หมดแล้ว
<laughs> สูงเออ เออ
อนาคตเข้าไม่ได้
อนาคต
นี่จะมากกว่านู้นนะ
เข้าไม่ได้ที่หลัง
ไม่ช้างคือสามารถขึ้นได้สี่ขาเนาะ แต่ว่าส่วนมากนะเขาขึ้นขาหน้ากัน
ครับผม
อืม
ขาหลัง
แต่บางคนเขาก็ฝึกคือ
ขาหลัง
เราก็บอกไม่ได้นะครับแล้วแต่ควานถูกไหมควาน
ครับผม
คือควานบางคนก็อาจจะแบบว่า บอกว่าช้างขึ้นสี่ขาไม่ดี ใช่ไหมบางคนใช่ไหม
ครับ ครับ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะจะเป็นไรช้างผมจะขึ้นขาไหนก็ได้
ครับ
มันก็อยู่ที่ควาน
ครับ
อยู่ที่ควานนะ
ครับผม
เราก็จะเอาตัวเราแบบเปรียบกับเขาไม่ได้
ไม่ได้
ว่าสมมุติเราชอบสีนี้เขาชอบสีนี้แล้วว่าสีนี้ดีสีนี้ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้นะครับอืม เอาเป็นว่าอยู่กับเราแล้วเป็นเด็กดีปลอดภัยโอเค
ครับผม
อืม
นอนนอนเลยนอนนอน
ว่าในการฝึกช้างเราใช้เวลานานไหมหรือว่าค่อยๆฝึกค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อก็ค่อยแบบ
ยกขาอีก
อารมณ์ร้อนไม่ง่ายครับไป
อืม
เป็นวันละนิดละนิดครับผม
อืม โอ้ยกขาสูงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วและ
อะไรทำอะไร
ค่อยๆย่อ
เฮ้ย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 
เนี่ย
อย่างเงี้ย
พับเพียบอ่ะ
เนี่ย
จะมาแล้วจะเขาออกได้ไหมนะ
เป็นเคล็ดนะเคล็ดนั่นน่ะ
จะเขาออกได้ไหม
ออกได้ ดึงออกดึงออกให้หน่อย
อะไรทำอะไรบุบันลูก ลูก
นอนเร็วเร็ว
เออน่ะโอ้
นอนลงเลย
เออเฮ็ดไปทั่วน่ะ
นอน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 
เดี๋ยวแค่เองเดินมาได้
ยาวเลยได้เอง
<laughs> ยาวเลยนะลูก
อืม
นอนลงเร็ว
ไม่อยากไปหาแม่บอก
<laughs>
ไม่อยากไปหาแม่บอกลูกฮะ
อืม อืมคน คือ เสกเนี่ยพยายามขึ้นให้ได้เสก
อยากไปหาแม่ไหม อยากไปหาแม่ไหม
หายปุ๊บอัดเลย
อืม
อัดให้มันหยุดเลย
อืม
ยกขา เอาขาพี่วะ
อืม อืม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  ด้วยความเคยชินนะเพราะว่าสักวันหนึ่งเสกเขาก็โตมาเขาก็สามารถจับบัวบานได้เหมือนกัน
ครับบัว ได้ครับผมจะหัดให้ครับ
เออ นะครับเราก็หัดกัน
หัดให้หลานครับผมอายุเยอะผมก็อาจจะเอาตัวไม่รอดผมก็หัดให้หลานจับแทนครับผม
อืม อืม ครับ เหมือนกับตาทองใบอย่างนี้ฮะ
ครับผมเพราะว่าผมเอาไปไม่ได้เพราะว่าผมลูกสืบทอดไม่มีครับผมมีแต่ลูกผู้หญิง
เราก็ขี่ได้หลายคน ฮะ เออ
ผมก็ต้องสืบทอดให้หลานครับจับต่อไปถ้าผมตัวอายุเยอะแล้วผมไม่ไหวผมก็ต้องสืบทอดครับ
อืม อืม
ให้หลานเลี้ยงแทน
มันปวดลุง บจู
แต่คนนี้ผมว่าดูทางการน่าจะชอบช้างมากกว่าครับการเรียนก็ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ก็ดูนะครับ
อืม
นี่
มันเรียนไม่จบมันก็เลี้ยงช้างเลี้ยงวัวเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นี่แหละ
ครับ ผมมาทางการก็ไม่จบนะครับนี่
อ่า
คนนี้ชอบช้างครับผมว่าอยากเลี้ยงช้างครับ
อ่า เยอะ
ไปลุกขึ้น ขึ้น
อืม
ลุกขึ้นเร็ว
ช้างก็ชอบหยอกนี่นะ
อืมชอบหยอก
ติด กันนะ
อืม อืม
ผมยาวอะเนาะ ไว้พูดโดนนะ
ผมยาว ถูถูแต่ตรง เอว
เนี่ย มาให้ดูแล้วต่อไปมาให้ดูแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวให้บัวบานเดี๋ยวคุณขัดบัวบานทุกวันนะ
ครับผม
จะพาบัวบานทำผมยาว
ครับ
มัดจุกด้วยมัดจุก
ใช้บางคนใช้แฟซ่าเนี่ยคุณคิดเห็นยังไงช้างจะกินมา
ผมว่าไม่ชอบครับเพราะพวกนี้มันไม่ใช่คนครับ
กลัวกลัวช้างเข้าปากวะ
ครับผม เพราะว่าช้างกับคนมันไม่เหมือนกันก็ไปทำเอาไปถูธรรมดาดีกว่าครับ
อืม อืม อืมได้ได้ได้
ไม่ต้องเอาไปสร้างอะไร
ผมก็เห็นนะบางคนก็ใช้แฟบใช้แฟซ่าส่วนน้อยนะส่วนน้อย
ครับ พวกนี้มันทำลายมันจะมีลูกเหมือนกันนะครับไปสร้าง
อืม
ถูกปากถูกอะไรมัน
แล้วแฟซ่าเป็นสารเคมี
ครับผมใช่
ช้างเขาไม่รู้เหมือนคนก็กลัวเขากินนะแต่บางตัวก็ไม่กินนะ
กินครับบางตัวก็กิน
บางตัวก็ไม่กินแล้วแต่ตัว
อีคืนนั่นนี่เลย คัดด้วยนี่เลย
แฟบ
เออ
เออ
ไม่เอาหรอกอันตรายครับถูแต่ธรรมดาก็พอแล้วมันดับอยู่แล้วครับ
เออ บำรุงเส้นผมใช้น้ำมันมะกอกนะ มาถูๆหัวนะ ยุงยิงยุงยิงยุงยิงแนวยุงยิง
ลองเอาไหมเผื่อมันผมยาว
เอ๊ะ
นางงอกเองทำมาให้ถูนางงอกเอง
อ่ะ ลุก
อืม
ไม่ต้องให้ถูปูนที่บ้าน ถูปูนที่บ้านทำหมด
อืม
ครั้งแรกเลยดินี่ ให้มันลุกขึ้นเลยกันนี่ สูงยี่ลีว่ะ
สูงว่ะ
มาเร็วเลย มาเลยมาเลย
<laughs> ขึ้นไปขึ้นมาขี่ช้างเฉย
มาเลยมาเลย
<laughs>
เฮ้ยมันไปนอนเลย
เฮ้ย
แม่
มันทำอะไรครับดู
จะทำให้คนมันทำให้คนตกอะนะ รำคาญได้เสกเลยนี่
น้ำมันสะบัดนะสะบัดเอ๊ะ
เออ
น้ำมันสะบัดนะลูก
เอาลง
ไหนลูดลงตรงขาน่ะ
ฮะ
ลูดลงตรงขา
มันเป็น เดี๋ยวมันอัดเสา
เออเล่นงานละเออ
สูงไหมว่าสูงนะ
สูงสูงมาก
วันมันรีบเลย
เราสูงกว่าเก่าอีกเลย แต่เคยขี่
มันกินเหล็กละ
ไม่ใช่ตัวจริงๆนะนี่มันมานี่
ช่วยว่า มาช่วยเลย
นะ แต่มันก็ธรรมดาแล้วมันได้นอนน้อยมันถึงจะรอแล้วมันตั้งทางไว้แล้วได้โอเคแล้ว
ไปตรงอื่นจะได้ลงน้ำ
ยังมัน
ลงเสกเออ
แอะบัว
ลงปีนลงมาเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสะบัดไม่เอา
มาดู
โอ้ยเจ็บไหมล่ะ
ถึงเนี่ย
พี่เจอมาบ่อย
นะฮะนี่ก็ชอบโยกกันนี่ไม่ได้ด่าโอ้ย
การเลี้ยงช้างก็ขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวนะครับ เราจะเอาของเราไปเปลี่ยนของเขาไม่ได้นะครับ จะเอาของเขามาเปลี่ยนของเราไม่ได้นะ บางคนเลี้ยงแบบ ทหารอ่ะเนาะ ไม่ค่อยไปสูงสิงกับช้างบางคนก็เลี้ยงแบบด้วยความรัก นะครับ แต่ก็ให้อยู่ในกรอบในอะไรนะ
ไอเกณฑ์
ในกรอบในเกณฑ์ในขอบเขตนะครับ
เกี่ยว
นี่เห็นอย่างนี้อ่ะเพราะว่าเป็นครอบครัวนะฮะ ถ้าสมมติว่าจะเป็นคนอื่นมาหยอกช้างแบบนี้ มันก็ไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้เขาเป็นความเคยชินของเขาเห็นทุกวันเห็นกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยหยอกกันได้ ครับ เว้ยหายดีแล้วครับผมใกล้จะหายดีแล้วแต่ว่ายังยุบยังบวมอยู
ยังไม่
่
ยังแต่ยังไม่เต็มร้อยนะครับ
ไป
ยังไม่เต็มร้อยดูทำท่าสิ
อยู่ก่อนครับอยู่ก่อน
มือมาถึงเลยวะ แต่ส่วนมากคนมันสีแข็งแต่คนเจนี่อู้แข็งดี
เจ๊เขาถูแรงนะ
ถูขาดหมดเลยครับ
ถูคานหมดเลย
อยู่หนังขาด้วย
หน้าผากอะไรขาดหมดเลย
ดูอะ แม่ขนเริ่มยาวนะดูโอ้โหอ้วนมากเลยตึบ
คนยาวแล้วมันไม่ได้ถูดิ
คอนี่เป็น ปั้งเป็นปั้งเลยแต่ว่าก็ยังไม่อ้วนสู้ไอ้ดาวนะ ดาวเป็นช้างเด็กกินนมแม่ดี
แต่ถ้าบัวบานตอนเด็กก็ ถ้าแบบทำเหมือนเลย
โอ้หา ประมาณตอนเด็กอ้วนเหมือนกันแหละครับ หาที่เปรียบยากเหมือนกันนะตอนเป็นเด็กอ่ะคือตอนมันช้างเป็นเด็กนี่คือสวยทุกตัว
เขาต้องไว้เบาเอ้ย ไว้คนนั้นยังไงเหียงเงา ทำแม่หมอนไง ลองเร็วมาแล้ว
ผมไม่ต้องบอกว่ามันรูปหล่อ
อุ้ยนอนแล้ว เฮ้ยบัวบานนอนให้แกล้งแล้ว
ผมไม่กล้านอนครับเผื่อ
ถ้าบอกว่ารูปหล่อแบบนี้ไม่ดีครับช้างบอกว่ามันขี้เหร่ดีกว่า
มันขี้เหร่นะ
โบราณจะพูดเอาไว้
ก็นี่ไงเห็นโอ้หาไม่เห็น
เอออันนี้คือบัวบานนะครับของแท้ละเริ่มนอน ถ้าบัวบานนอนแล้วประมาณ
มีสีดำด้วย
90% แล้วผมว่านะ
ครับนอนเล่นได้อะไรได้ก็โอเคแล้วครับ
อืม
ถ้าเขานอนเล่นโยงเล่นได้ก็แสดงว่า
อืม
ทางเขาดีขึ้นมาก
อืม
นะบัวบานนะลูกนะ
อืม
ไปเริ่มลุกขึ้น
ขึ้นล็อกหยอกเล่น
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอดูเขาครับ สวัสดีครับ